เอาไปเปิดให้ดูหน่อย ทำเองใช่ไหมกลางวัน เอาไปสองห่อ ห่อเดียวไม่อิ่ม
ร้อง
แก้วกินต้องกินสองห่อ เออหน้า
อ้าว นี่หน้าตา
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ หน่อไม้สดที่นึ่งแล้ว ที่ลวกแล้ว เอามาหั่นใส่หมูใส่วุ้นเส้น แล้วก็ห่อห่อแล้วก็ไปนึ่ง เหมือนหมกหน่อไม้ทางอีสานนั่นแหละเนาะ
ทางอีสานห่อหมก
แต่ทางเหนือเรียกห่อนึ่ง ห่อนึ่งหน่อไม้ สวัสดีค่ะ นี่เลย แก้วต้องกินสองห่อ ห่อเดียวไม่อิ่ม กินเยอะ หิว หิวเลย อาหารเหนือนะคะ อันนี้มีขนมหวานด้วย วันนี้มีเฉาก๊วย เฉาก๊วยนมสด
แม่โทรมาวันนี้ยังห่อนึ่งเนาะ อู้ยากเนาะ
ห่อนึ่ง ห่อนึ่งหน่อไม้ใส่หมู ใส่พริกด้วย ของอร่อย
อร่อยแต่นะ ไปกินบ่อร่อยด้วย
ร้อนๆ อยู่เลยค่ะ นี่มีน้ำพริกปลาร้าด้วย เย็นๆ แม่ก็จะหาทำอาหารไว้รอ แต่เฉาก๊วยนี่เอามาให้แม่กินนะคะ เฉาก๊วยนมสด แต่แม่บอกไม่กิน แม่ไม่ชอบ แม่แกะแล้ว แม่ชิมแล้ว แม่บ่มัก บ่มักหมายถึงไม่อร่อย คือมันแข็งจับตัวกัน เขาแช่ฟรีซมา นี่เฉาก๊วยเป็นก้อนสี่เหลี่ยม นี่เขาก็เริ่มละลายแล้วนี่ไง เป็นแบบนี้เลย นมสดใส่ลงไป นมเป็นสีขาวนะคะ พอไปเจอความดำของเฉาก๊วย เขาเลย นมสดเลยกลายจะเป็นสีคล้ายๆ แบบนี้ มีน้ำแข็งด้วยเหรอ แล้วแก้วลองชิมแป๊บหนึ่ง อร่อยอยู่นะคะ ไม่หวานมาก เป็นนมแล้วมีน้ำแข็ง มีเกล็ดน้ำแข็งด้วย นี่คืออาหารเย็นของแก้วนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ แล้วที่จริงเขาก็จะมีหมู มีข้าวเหนียวหมูทอดด้วย แต่มันอยู่อีกที่หนึ่ง แม่ก็ทำเยอะอยู่นะ พรุ่งนี้วันหยุด พรุ่งนี้วันกองทัพไทย วันหยุดแล้วแก้วก็จะได้หยุด 3 วัน วันจันทร์ชดเชย ชดเชยวันกองทัพไทยด้วยนะคะ นี่ แม่ทำหม้อเบ้อเร่อเลย คือ ก็จะได้หยุดแต่หน่วยทหารนะคะ วันกองทัพไทยเมื่อก่อนจะเป็นวันที่ 25 มกราคม ตอนหลังเขาเปลี่ยนมาเป็นวันที่ 18 เพราะเขาไปค้นพบประวัติศาสตร์ก็คือสมเด็จพระนเรศวรนะได้ประกาศอิสรภาพประมาณวันที่ 18 มกราคมเลย ตั้งเป็นวันกองทัพไทยเปลี่ยนมาเป็น 18 มกราคม จาก 25 เราก็จะได้หยุดพิเศษอีกหนึ่งวัน มันตรงกับวันพรุ่งนี้ 18 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้อยู่ชดเชยวันจันทร์อีกหนึ่งวัน เป็นวันพิเศษของเรา วันหยุดยาวยาว 3 วัน นี้เราจะมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีข้าวเหนียวหมูทอด แต่แก้วจะกินห่อหมกหน่อไม้แน่นอน อุ้ยมันมีแมลงวันเข้ามาด้วยหนึ่งตัว หยุด ซอฟนี่เลย อุ้ยข้าวเหนียวไก่ทอด มีน่องไก่ทอดด้วย แล้วมีข้าวเหนียว นี่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อาหารเย็น ใครอยากกินอะไรก็กินนะคะ แล้วก็แก้วมีซื้อต้มจืดมะระมาให้แม่ด้วย 2 ชิ้น 60 บาท อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่ก็กินกับห่อหมกได้อร่อยเลย กินกับห่อหมกหน่อไม้อะแม่บอกอร่อย สวัสดีค่ะ บ่าวพรพอกระเทิน สบายดีนะคะ บ่าวพรมากินข้าวเหนียวน่องไก่ทอดกัน พี่แก้วมีห่อหมกหน่อไม้หรือห่อนึ่งด้วยนะคะ